ที่เมืองซีอาน มณฑลส่านซี มีการเปิดตัว Pan Gu Number One รถลำเลียงสิ่งของที่มีน้ำหนักมากรุ่นใหม่ ใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันในสถานการณ์ที่หลากหลาย รถลำเลียงสิ่งของรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัท Xi'an Chenghe Industrial Automation Equipment สามารถบรรทุกสิ่งของน้ำหนัก ห้าสิบห้า ตัน หมุนได้อย่างคล่องตัว และปีนที่ลาดชันได้อย่างราบรื่น
惯导导航技术和组合导航技术，
ผู้จัดการทั่วไปของเฉิงเหอออโตเมชั่นกล่าวว่า
能够安全可靠地帮助用户实现
รถขนส่งอัจฉริยะรุ่นนี้ตั้งชื่อตามปังกู
智能制造的工艺和
นักสร้างสรรค์นวัตกรรมในตำนานจีน
智能制造的安全等级的提升。
รถรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีหลากหลาย เช่นเทคโนโลยีเลเซอร์ เทคโนโลยีนำทางของเป่ยตู้ ช่วยให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำ นอกจากนี้ รถรุ่นนี้ยังถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีป้องกันการระเบิดขั้นสูง ทำให้สามารถนำไปใช้งานในพื้นที่เสี่ยงต่อการระเบิด เช่นโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ โรงโม่เหมือง
科研研发投入，
และใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ
加强创新生产能力，为西安的
ในขั้นตอนต่อไป
呃科研制造打造硬科技之都贡献出成和力量。
บริษัทยังลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างนวัตกรรม พัฒนาด้านกำลังการผลิตระบบขนส่งอัจฉริยะ และทำให้ซีอานเป็นเมืองแห่งการพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัย